อ่ะ อันนี้ enemy
We assist however we may.
ใช้คำว่า enemy เลยนะ แล้วก็เรือน้อยเราถึงยัง โหดู property of enemy เขียนงี้เลย เขาเขียนงี้เลยครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยล่า อ๋อ
Ready for assignment.
<coughs> quest ของเจ้าหญิงอยู่
I have done more by saying less.
นี่พอดีเลย อ๋อ ของเต็มอีก <laughs> จะมาซื้อเหล็ก
Take the rudder.
อ่า กลายเป็นมาทำ quest แล้ว อ่า โอเค โอ้ วุ่นวายนะ ดู ดูแล้ววุ่นวายอะ วุ่นวายมาก โอเค เรามี steel beam ครบแปดละ ผมเปิดโรงงานนี้ละ โอเค
Rather fragile.
อ๋อ จะขาด beef กับตัว Red Peppers มีแล้วไม่ใช่เหรอ เรารับมาแล้วนี่ นี่ไง มีเนี่ย เออ ก็ขนมาดิ แล้วก็คนงานเราขาดอีกหกสิบคน เออ มา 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 อัปเกรด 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 เออ ตึ๊บ ปึ๊บ อ้าว หมด <laughs> เอ้ย แต่ว่าทำไมบ้านพวกนี้ถึงไม่ พร้อมอัปเกรด
I need something to blunt my rage on.
อืม เป็นเรื่องของโรงเรียนเนาะ มันไกล เออ มันไกล อันนี้ อันนี้ผมเข้าใจละ ผมพอจะเข้าใจว่ามัน มันไกลจริงแหละ ก็เดี๋ยวอีกอนาคตบ้านเราต้องลดมาทางนี้ชัวร์ ก็เดี๋ยวก็สร้างโรงเรียนให้ก็ได้ แต่สร้างทางนี้นะ <laughs> ไม่ไม่ไม่สร้างทางนี้สร้างนี้ อ๋อ มาถึงแล้วก็เก็บของเลยลูกพี่ เออ ปล่อยนักโทษลอยน้ำอยู่ เออ เห็น เอ้ย มัน detail ดีมากนะครับ เห็นเป็นนักโทษเลยนะ ไม่ได้เป็นแบบแค่เป็นของอะ แบบ เออ ลอยน้ำ โอเค ชอบชอบ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปบุกพังรังโจรสลัดดีกว่า ไงลูกพี่ ฮะ ก็ ก็นายจะมาชวนฉันทำสงครามนี่ ฉันไม่ชอบ ไง
That deal ain't within half a mile of fair.
เออ ก็ส่งของงอนงอนเขางอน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 ผมงอนงอน
Here's a sort punctual, please. I do have a pocket watch.
โอเค อ่ะ ทำ ผูกมิตรสักหน่อย ผูกมิตรสักหน่อย ก็ให้ไป pick up เดี๋ยวรอเรือลำนี้ไปส่งของให้เจ้าหญิงกัน เนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวต่อ มี
The fire left ruins behind.
Pirate Gunboat เออเขาไอ้นี่ว่ะ เฝ้าว่ะ แล้วก็เมื่อกี้มีแจ้งเตือนไฟไหม้ อืม สองแหล่ง โอ้โอ้ตรงนี้ผมไม่มีสถานีดับเพลิงนี่ว่ะ โอ้ ลืมเลยครับ ลืม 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 ต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่ผมกด กดหมุนไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย ได้ยินเสียงผมกดปะ เออ มันไม่หมุนเว้ย เออ อืม ทางนี้ ตายแล้ว กดหมุนไม่ได้ อ่า รีวิวไป แหล่งทำเงินสำคัญเลยนะเนี่ย จะถึงยัง ฮะ จะมา มาถึงหรือยังเรือน้อยเรา เดินทางนานมาก อยู่ไหนแล้วเนี่ย กำลังเนี่ย กำลังไป ใช่ไหม jump to ship อืม โห โคตรไกล โอ้ เจอซันต้าอีกอะ ยิง <laughs> เออ เรือลำนี้เรามาถึงก่อนว่ะ
Ready to. <laughs> So, a law abider.
โอเค เรียบร้อย ได้บุยเซอร์มา
New orders, Admiral.
อืม บวกสิบครับ บวกสิบเปอร์เซ็นต์ harbor harbor activity ทุกๆครั้งที่เกิด passive trade อ่า จะได้ จะมีโอกาสที่จะได้ ได้เพิ่ม ห้า ชิ้นนะ สำหรับพวก grain hop potato grape หรือว่า pepper อืม สำหรับการค้าขายเนาะ ถ้างั้น เดี๋ยวผม
Ship under attack.
อุ๊ย ถูกโจมตี มันมาดักผมเส้นนี้ว่ะ นี่
Broadside!
ขอเลย จัดการเลย ถึงยัง ถึง เรือน้อยถึงเจ้าหญิงยัง นานเกิน นี้ต้องใช้ แปด เหล็ก ขาดสองนะ คน คนงานขาดสี่ว่ะ ผมอัพบ้านก่อน เพราะว่าบ้านสำคัญกว่า เพราะว่าถึงเปิดโรงงานได้คนไม่พอก็เท่านั้นครับ เอ่อ บ้าน หนึ่ง สอง
You reached a new milestone.
สาม โอเค worker ขาด เอ่อ new status เป็น city แล้วครับ โอ้โห นี่ นี่ตั้งนานเพิ่งจะเป็น city <laughs> เออ เดี๋ยวเพิ่ม worker แป๊บนึง เอ่อ หนึ่ง สอง สาม โอเค
You can rely on us.
นี่ ล่า ล่ามัน เออ หุ้ย ถึกนะเนี่ย ถึกนะเนี่ย
Do the leaves rustle, rumor of success?
เออ
My family extends its warmest appreciation.
โอเคต่อมาดูมา
On our way.
เฮ้ยของเต็มป่ะของของมามาไว้ก่อนของมาเก็บก่อน
Coordinates plotted.
เดี๋ยวเรือลำนี้ล่าโจรสลัดอยู่ อืมปล่อยเขาล่าโจรสลัดไปก่อน ผมมาดูนี่ต่อกันนี่ครับเราสามารถทำ frigate เอ้ย frigate ได้แล้วนะเรือลำใหญ่ลำนั้นนะที่เรามีแต่ผมยังอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยแบบระดับไปเลยนี่คันเท่าบ้านจะได้ปกป้องตัวเองได้แล้วก็มาเช็คสต็อกเพิ่มเออตึ๊บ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 กระจกมีเยอะนะเนี่ยกระจกเกินร้อยแล้วเหรอถ้างั้นนี่จริงสต็อกไว้เจ็ดสิบห้าแล้วกันครับเจ็ดห้านะแล้วก็เกินกว่านี้ก็ขายโอเคซึ่งมาดู route test ของเราใครมั่งที่ต้องการกระจกไหมกระจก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 มันมีใครต้องการกระจกไม่มีรอยเออไม่มีไม่มีเลย <laughs> เออเรือลำนี้ว่างละมาเก็บของดีกว่า
Halyard sheets and braces.
เดี๋ยวเรือเล็กเราค่อยเอาไปทำอย่างอื่นเรือเล็กผมจะเอาไปยึดเกาะเอออันนี้นี่เป็นของเหรอใช่ไหมเออเอาเอาใส่บ้านไว้ใช้เหล็กเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมรอให้เหล็กเป็นสิบแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยขนไปแล้วกันเนาะเออจะได้เปิดท่าเรือใหม่
Frigate first class.
เอ อมาถึงแล้วฮะแล้วก็เก็บของไปโอเคแล้วก็มาส่ง
Coordinates plotted.
การไม่มีสงครามนี่แหละ
Don't spend it all at once.
ดีที่สุดฮะ เขาให้เงินผม เจ็ดพัน คอยเลยเหรอขอบใจมากเดี๋ยวระหว่างที่รอเนี่ยผมทำกันโบมาทำได้สองลำอันนี้ผมมันห้าสิบใช่ไหมปรับสต็อกเป็นร้อยเพราะว่าเราเริ่มใช้เยอะแล้วพอปรับสต็อกให้เป็นร้อยก็เออเผื่อเผื่อบางทีไอ้เจ้าเรือที่มันลำใหญ่ๆอาจจะใช้ร้อยหนึ่งก็ได้ใช่ไหมใครจะไปรู้แต่แป๊บนึงฮะผมแกะคีย์บอร์ดผมแป๊บนึง <laughs> เป็นอะไรไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอออยู่ดีๆก็กดหมุนไม่ได้แล้วก็เวลากด enter มันก็เด้งเข้าเด้งออกอะนะเอออึบโอเค อ่ะ โอเค หมุนก็ยังไม่ได้ งั้นสงสัยจะเป็นที่เกมแล้วล่ะ <laughs> คนงานขาดอีกอะ หกสิบหนึ่งคน คือทุกครั้งที่ใช้ ที่สร้างเรือนี่คือจะหลุดไปเลยเหรอ คนหายเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง อ่า ตอนนี้เรามีเหล็กสิบละ โอเค หมายถึงบีมนะ โอเค
New orders.
เรามา มานี่ โอเค
Steersman!
ชายหาดนี้เกาะนี้จะได้เป็นของฉัน ต้องการเบรดกับเบียร์ เอ่อ เนี่ยนะ อืม โหลด <laughs> และ มี มีขนมปังอยู่ในคาโก้เนี่ยนะ เบสเป็น โหลดทีละสิบพอ เอ้ย แล้วก็มาหาที่ เฮ้ย เขาต้องการไส้กรอกแล้วครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวส่งไส้กรอกให้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็น สิบ เรือไหนที่ว่างครับ ลงไปแถวข้างล่างมั้งไหม เป็นเรือลำนี้ เอ่อ ลำนี้ขนมปัง อ๋อ อันนี้เราส่งขนมปังอยู่แล้ว อืม คงต้อง create route ขึ้นมาอีก นี่ต้องการ ไส้กรอก แล้วก็ขนมปังด้วย เออ <laughs> อยู่ดีๆก็เดี๋ยว อยู่ดีๆก็ต้องการขนมปังเพิ่ม เอาใหม่นะ ดูขนมปังตัวนี้เพิ่ม โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นโหลดขนมปังเป็น ยี่สิบครับ อันนี้
This city is a magnet for genius.
<coughs> เลิก เลิกขนขนมปังก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นขนไส้กรอก ขนแค่สิบ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไอที่ต้องการขนมปัง ไม่ใช่อันนี้ เอ้ย ที่ต้องการไส้กรอกเป็นคนนี้ เดี๋ยวนะ โอเค อ๋อ แล้วก็ เรือเรา มา
Make sail!
ก็ อืม เรียบร้อย สุดยอด
Settle down?
Stations.
Where'd you get that island?
แล้วก็ แล้วก็กลับ กลับมาบ้าน
Sometimes you just have to take a cudgel.
อันนี้เนี่ย เนี่ยนะ เพราะว่ามันมีขนมปังอยู่อะเนาะ แป๊บนึง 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 เรือลำไหนที่แบกขนมปังอยู่ เดี๋ยว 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 จำชื่อไม่ได้ เอ่ อ ชื่อ ชื่อฮิง <laughs> อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ฮิง ฮิงโกนี่ ฮิงโกนี่ อ่ะ ฮิงโกนี่นะ ชื่อ ชื่อฮิงโกนี่นะ โอเค ลำนี้นะ เอ่อ กลับมานี่ก่อน เอาขนมปังมาเก็บไว้ที่บ้านเราก่อน
Ship constructed.
แล้วก็คน worker ขาดอีกหกสิบ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็ <laughs> ชาวนาขาดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สร้างเผื่อไปเลยครับ อ่ะ อืม พวกนายเนี่ย จะได้เลิกตอแยกับฉันสักที เพราะว่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็กลับมาสร้างกลับมาสร้างอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญ ฮึบ โอเค ก็จริงๆ เขาก็ต้องการลงไอ้นี่อยู่เนาะ เครื่องทำเครื่องทอผ้า ที่ทำเครื่องทอผ้า เฮ้ย แต่ว่ายังไม่ได้เปิดโรงงานนี้เลย เปิดก่อน เออ จะได้ทำอาหารกระป๋อง แล้วก็จริงๆก็อยากทำโรงละครนะนะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ช่วงนี้เราใช้ ใช้เหล็กบ่อยนะเนี่ย
Ready for assignment.
เออ เอาขนมปังคืนบ้านไปก่อน แล้วก็กลับไปขนส่ง เย้
Attention for the Admiral.
Coming with me then.
เออ
You can rely on us.
คุ้มกัน คุ้มกัน คุ้มกันเรือ เสียงปืนใหญ่ <laughs> โอ้โห อือหือ
Ship under attack.
อือหื อ มันสาดอย่างใส่เรางี้เลยเหรอวะ เอ่อ การโบนมา
Falcon commencing escort.
มาเสริม อือหือ
Stations! Ship constructed.
มา กันโบนมาอีก อีกลำหนึ่ง
Commencing escort.
เยี่ยม <laughs> ดูไล่ ไล่เหมือนหนังการ์ตูนอะ ไล่ยิงกัน อืม มัน อื้อหือ มันยิงตูดเรือที่เราจะต้องคุ้มกันว่ะ เฮ้ย ชนมัน เออ ชนมัน <laughs> เรียบร้อย โอเค ผมมาใช้การแบบ escort สามลำเลยนะ เพราะว่าลำนี้มันเรายิงได้จริงแต่ไม่ค่อยหนาไม่รู้อ่ะ เน้นกำจัดศัตรูไปดีกว่า ดู โอ้โห ดูมันดัก ดักกันงี้นี่ว่ะ
Any orders?
แล้วการโบ๊ทผมไม่เห็นยิงอ่ะ หรือว่าคำสั่งมัน มันทับซ้อนกันอยู่เนาะ เฮ้ย เอาว่า เอาว่า ยิงอ่ะ ยิงมา ยิงมา เออ ลุม ลุมมันลูกพ่อ อืม โอ้ย ยิงกันตูดคุณ
We assist however we may.
เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้สกูนเนอร์ไม่ใช่เหรอ สกูนเนอร์มาทำอะไร สกูนเนอร์กลับบ้าน
On our way.
อืม เออ เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวเราก็ น่าจะพังอ่าวโจรสลัดได้แล้วเนาะ ที่ดูมันอย่างเงี้ย โห รัศมีโคตรกว้างครับดู เนี่ย จะพังอ่าวได้จริงหรือเปล่า เป็นแบบต้องเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็โดนลุมยิงอ่ะนะ ต้องมีกองเรือมหาศาลเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็มาคุ้มกันช่วงเนี้ยเนาะ มาอยู่ตามจุดแถวคุกเพื่อที่จะได้ซื้อขายสบู่ได้อย่างสบายใจ
Aye, aye.
อืม วันนี้หนังสือพิมพ์ดีนะเนี่ย บวกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ publish เลยครับ
It must be wonderful to share the good news with others.
Happy melodies spring from the lyre.
โอเค ตอนนี้อาหารกระป๋องเราก็มีแล้ว ต่อมาเดี๋ยวทำเป็นนี้ครับ sewing machine เครื่องทอผ้า อืม โอ้ย ควันขโมงเลยเว้ยตรงเนี้ย อยากอัปเกรด storage ตรงนี้ว่ะ อัพได้อัพเลย อ่า โอเค เอ่อ วางเครื่องทอผ้าคืออันนี้ <coughs> อู้ โรงงานทำเครื่องทอผ้า มหาศาล เอ้ย ขนาดใหญ่มาก ตั้งนี่เลย โอเค เอาไว้ใช้ในครัวเรือน อัปเกรดถนนตรงนี้ให้เป็นบริกสักหน่อยดีกว่า เรียบร้อยครับ อื ม อันนี้ไม่ต้อง อ๋อ ยังต้องการขนมปังอยู่ สี่ เบอร์สี่ ไม่ต้องการขนมปังแล้วก็ ลบออก แล้วก็ ปรับเป็น ยี่สิบ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ต้องการไส้กรอกอีกต่อไป โอเค พ่อหนุ่มคนนี้นี่เรื่องมากจังวะ <laughs> ฮะ เออ เรื่องมากเว้ย ไป ลบออก ย้าย ย้ายมา ย้าย ย้าย โหยเยอะว่ะ เยอะ เยอะมาก ขายมันฝรั่งด้วยดีป่ะ จริงๆนี้เราขนไส้กรอกอยู่ด้วยนี่ใช่ไหม เออ ก็ ก็ขายไส้กรอกด้วย ห้าสิบนี่เยอะไป สิบพอ